ท่านผู้ชมครับวันนี้ 28 มีนาคมนะครับก็เป็นวันดีของเรานะฮะ
ครับผม
ชาวสีบานเย็นที่เราเรียกกันนะครับหรือว่า ชาวเดลินิวส์เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เมื่อเช้านี้ครับบริษัทสี่พยาการพิมพ์จำกัดนะครับก็เป็น บริษัทของเรานี่แหละฮะก็คือเดลินิวส์เนี่ยนะครับ
ครับผมเดลินิวเลยฮะ
ได้จัดงานครบรอบนะครับ55 ปีเดลินิวส์ก้าวสู่ปีที่ 56 อย่างมั่นคงนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าครับ 7 โมงเช้าครับคณะผู้บริหารพร้อมด้วยพนักงานหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับร่วมในพิธีทำบุญครบรอบก่อตั้ง 55 ปีก้าวสู่ปีที่ 56 นะฮะอย่างที่เห็นในภาพครับเป็นการทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์ 9 รูปนะฮะก็ทำเป็นประจำทุกปีนะ
ฮะ ครับผม
ครับ
นี่ครับก็เป็น เนี่ยฮะก็มีคุณประพินรุจิระวงศ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณานะครับแล้วก็มีเป็นประธาน
ครับ
ครับผม
ในการทำบุญเลี้ยงพระเนี่ยนะฮะ
ครับผมรีบส่ง
ส่วนนะครับประธานฝ่ายสงฆ์ครับก็คือเจ้าคุณธงชัย
อ่า
นะฮะนี่ฮะจากวัดไตรมิตรใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ใช่ครับ
นี่ครับก็ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับนี่ฮะแล้วก็
อันนี้คุณหน่อยกรวดน้ำ
คุณหน่อยนะครับคุณหน่อยคือคุณประพินเนี่ยนะครับนี่ฮะกรวดน้ำนะฮะเจ้าคุณธงชัยก็ให้พรรดน้ำมนต์แก่พนักงานนี่ครับ
ครับผม
นี่ฮะ นี่ฮะก็
ผมมามัวแต่มาประชุมเลยไม่ได้ลงไปเลยคุณกบ
ใช่ครับเราก็มาเตรียมข่าวกันตรงนี้อันนี้เป็นบรรยากาศของการ มอบเรียกว่ากระเช้าดอกไม้บ้างนะฮะหรือว่าเงินสมทบทุน
เข้ามูลนิธิแสง
มูลนิธิ แสงไซกีเหตกูลนะครับเนี่ย
ไซกีเหตระกูล
มาร่วมแสดงความดีใจ
บก. ประชาเหตกูลนะฮะก็รอรับ ดอกไม้กระเช้าดอกไม้อยู่ด้านบนนะครับที่เห็นในภาพนี้คือ
อันนี้คุณพินิจจารุสมบัติ
ครับ
คุณ
คุณพินิจ
ใช่
คุณดล
ดนเหตกูลนะครับนี่ฮะนี่ฮะ
ครับผม
นี่ก็เป็น แขกเรือของเรานะครับ
ครับ
นี่ครับก็เป็นประจำทุกปีนะ
ครับ
บรรดา แขกผู้มีเกียรตินะฮะนี่น่าจะจากช่อง 3นะ แล้วก็ คือเพื่อนฝูงของเรานะฮะอันนี้
นี่ปตท.
ปตท.
ใช้คำว่าอะไรพันธมิตรได้ไหม
นะครับ พันธมิตรนะครับพันธมิตรนะฮะมาร่วมกันเนี่ยนะครับ
อ่า
นี่ฮะ บรรยากาศก็ชื่นมื่นนะครับเพราะว่าเราทำประจำทุกปีนะครับอันนี้ด้านล่างนะครับด้านล่างนะฮะคุณประพินก็รับดอกไม้นะฮะ
อันนี้เป็นตำรวจนะฮะ
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับผม
นี่ครับ
เอาละครับนี่ฮะก็ครบรอบ55ปี
คือเรายังยืนยันนะฮะว่าเรายังเป็นเดลินิวส์ที่ยืนหยัดเพื่
ครับ
อประชาชนเพื่อคนอ่านอยู่ ข่าวเราสโลแกนเราอ่านความจริงอ่านเดลินิวส์
ถูกต้องครับ
นะครับเราก็ยังยืนหยัดในเรื่องแบบนี้อยู่
ครับ
บางทีการวิพากษ์วิจารณ์ของพวกเราเนี่ยก็เป็นไปตามหลักการหลักเกณฑ์อะไรที่เราคิด นะแล้วก็คือผมว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะไอ้ความเห็นต่างเนี่ยมันจะนำไปสู่การพัฒนาและการแก้ปัญหาต่างๆได้
ใช่ฮะ ถูกต้องถูกต้องครับ
อะไรที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนอะไรที่เป็นปัญหาของชาติเราก็ต้องหยิบมาพูดคุยกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปทะเลาะกับใคร
ไม่ครับไม่ครับเราก็วิพากษ์วิจารณ์ครับ
ครับผม ครับผม
ใครทำดีเนี่ย ก็เราก็ว่าดี
ใช่
นะฮะแต่ใครทำไม่ดีเราก็ต้องกระตุกเตือนนะครับนะครับ
อืมครับผม
เราเล่นเล่นตามเนื้อผ้าครับ
นี่ฮะ ฮะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โห เอ็นเอียงไปซะเกินไป
อืม
ฝั่งไหนมาแรงเราก็เล่นฝั่งนั้น
ครับ
อืม